โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
Breaking Now 15 นาฬิกากับพิมพนิษฐ์ค่ะ ว่าที่ผบ.ตร.เปิดเผยว่าทุกหน่วยงานกำลังประสานงานจับตาดูความเคลื่อนไหวของม็อบสวนยางที่จะมาชุมนุมในเย็นวันนี้ ความเคลื่อนไหวของกระแสข่าวกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเย็นวันนี้ ชาวสวนยางนัดรวมตัวกันที่ลานวิกตอรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเรียกร้องหลังราคายางตกต่ำล่าสุดว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเปิดเผยว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจทหารและฝ่ายกอรมน.จะเชื่อมโยงประสานกันอย่างใกล้ชิดโดยจะบังคับใช้กฎหมายจากเบาไปหาหนักเริ่มจากวิธีการเจรจาแต่ถ้ายังฝ่าฝืนก็จำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายซึ่งเบื้องต้นได้มีการประสานงานพูดคุยกับทางแกนนำของผู้ชุมนุมแล้ว แอฟริกาเตรียมจัดตั้งศูนย์รับมืออีโบลาในประจำภูมิภาค นายมุสตาฟา ซีดิกี กาโลโก กรรมาธิการกิจการสังคมของสหภาพแอฟริกาหรือ AU ได้เปิดเผยกับสถานีโทรทัศน์ CCTV ของจีนเมื่อวานนี้ว่า AU กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดตั้งศูนย์ควบคุมโรคของแอฟริกาขึ้นตามที่ผู้นำของประเทศสมาชิกได้สั่งการมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยจะก่อตั้งขึ้นให้เร็วที่สุดเพื่อรับมือการแพร่ระบาดของอีโบลาโดยศูนย์ควบคุมโรคแห่งนี้จะช่วยให้นักวิจัยได้ข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับปัญหาสาธารณสุขของทวีปแอฟริกาที่มีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากพื้นที่อื่นและลดการพึ่งพาหน่วยงานจากต่างประเทศ พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ 16 นาฬิกาค่ะ